เดี๋ยวพาคุณผู้ชมค่ะไปเบิงที่อำเภอทรายมูลค่ะประกาศสงครามยาเสพติดค่ะที่จังหวัดยโสธรค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรค่ะลุยอำเภอทรายมูลประกาศสงครามยาเสพติดค่ะพร้อมให้เกราะสามย่อหนึ่งต่อป้องกันภัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ นายชาญชัยสอนศรีวิชัยค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรค่ะนำทีมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่อำเภอทรายมูลขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยค่ะ No Drug No Dealer และ เอท Quick Win สาม ไร้ทุกข์ห้าสร้างสุขค่ะสร้างความเข้าใจและกับผนึกกำลังของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะโดยมีประชาชนในพื้นที่ตำบลดงมะไฟร่วมรับฟังและก็แสดงพลังอย่างล้นหลามค่ะที่ศาลาวัดบ้านคำไผ่บรรยากาศการเว้าเนี่ยค่ะเป็นไปอย่างใกล้ชิดค่ะเปลี่ยนจากเวทีทางการเป็นวงสนทนาค่ะเล่าถึงสถานการณ์และผลการปราบปรามยาเสพติดที่ผ่านมาพร้อมปลุกพลังความร่วมมือของพี่น้องประชาชนค่ะซอยกันเป็นหูเป็นตาสร้างเกราะป้องกันให้ลูกหลานค่ะเหตุให้ทุกตารางนิ้วของจังหวัดยโสธรนี่เป็นพื้นที่สีขาวพี่น้องประชาชนนอนหลับอย่างมีความสุขค่ะโดยบ่ต้องหวาดระแวงอีกค่ะ
โอ้ ครับ ขณะเดียวกันครับยังได้มีการแสดงความห่วงใยเป็นพิเศษครับต่อภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ที่สร้างความเสียหายอย่างมหาศาลให้กับคนไทย คือขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์น้องกวาง
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้ครับมีวิวัฒนาการการตั๋วการต้มตุ๋นที่น่ากลัวเป็นตาย้าน
อืม
และก็ค่อนข้างเนียนขึ้นครับ
ค่ะ
ขอให้พี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่ออย่าโอนเงินเด็ดขาดเด้อครับบ่ว่าสิถูกข่มขู่หรือว่าการหว่านล้อมจังใดก็แล้วแต่ให้ตั้งสติครับตัดสายทิ้งทันทีและก็โทรศัพท์นี่มีการตรวจสอบกับหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างอย่างโดยตรง หรือว่าปรึกษาสายด่วนตำรวจไซเบอร์ที่เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับน้องกวาง
ค่ะ
ที่สำคัญครับขอให้ทุกคนเนี่ยครับเป็นหูเป็นตาซอยกันเตือนกันโดยเฉพาะคนในครอบครัวหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านนะครับ
ค่ะ
บอกกันเตือนกันและกับเพื่อนบ้านอย่าให้เกิดความหวาดกลัวมาให้เหตุให้เฮาสูญเสียทรัพย์สินเงินทองที่หามาได้อย่างยากลำบาก
ค่ะ
แต่ละบาทแต่ละเบี้ยถือว่าสิเฮ็ดงานมาได้ก็อย่าให้เขามาตั๋วมาต้มตุ๋นได้
อืมค่ะนี่ยังผิดหูผิดตานี่ก็โทรไปปรึกษา
ครับ
ตำรวจไซเบอร์ได้ค่ะหนึ่งสี่สี่หนึ่งค่ะโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
อยู่บ้านแม่พี่เฮ็ดได้ฮู้บ่
เฮ็ดจั่งใดคะ
พี่ซื้อพี่ซื้อโทรศัพท์ให้แม่พี่เนี่ยแบบตุ้มไหม
<laughs> แบบโนเกียสมัยตะกี้สิค่ะซัมซุงจังซี่ติ
เป็นเป็นตุ้มเอาเด้เพราะว่าเป็นตุ้มเป็นระบบปุ่มระบบกดเอานะมันสิโอ
มันสิเฮ็ดยากๆแม่นบ่ค่ะ
โอนก็โอนบ่ได้ดอกตัวกันตัวไปโลดเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ตัดสายอย่างเดียวกันแปลก
เออ เป็นจั่งซั้นอันนี้คือการป้องกันเบื้องต้นแม่นบ่ค่ะ
ๆแม่นครับ ครับ